3 2
2โอ้โห โอ้โห
ล้อดูล้อ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
น้องหันมองทางซ้ายแล้วหันมองทางขวาพี่กับพริบตาเลย
โอ้โห
ล้อดูล้อ
โอ้โห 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 มาครับวันนี้อุ๊ดพามา รับชมอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นวาไรตี้แต่ก็สามารถ จำลองให้เห็นถึงความแข็งแรงนะครับในเรื่องของล้อแม็กหรือยางรถยนต์ของ PP Super Wheel นะครับและเราก็ได้รับคำท้าจากพี่อ๋องสระบุรีที่เขาบอกว่าเขาทำระเบิดที่แรงที่สุดยังไงไม่รอดแน่นอนก็เลย จัดมาให้นี่ หิวจัดล้อ นะครับ cosmis ยาง cosmis มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นะก็ถ้าล้อชุดนี้มันไม่แตกไม่เป็นไรเนี่ย นะรับคำท้าเขามั่นใจว่าไม่เหลือต้องแตกแต่เขาบอกถ้าไม่แตกเขายอมจะระเบิดรถคันนี้เลยนะ นี่ก็ใส่ cosmis อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอะไรจะแตกนะครับเดี๋ยวคุยพี่อ๋องหน่อยไหม โอ้โหแบบ
อ้าวเฮียสวัสดีครับผม
หวัดดีครับ
โอ้โหเนี่ยนะล้อไหนล้อไหนไหน
มัน เนี่ย
อันเนี้ยนะ
รับคำท้าจากพี่เนี่ยผมก็ เอาซะหน่อย
โอ้โหล้ออย่างเงี้ยนะ
<laughs> พี่บอกว่าระเบิดพี่อ๋องสระบุรี Channel เนี่ยแรงที่สุดทำ
แรงอยู่แล้วของผมอ่ะ
เดี๋ยวก็ลองดูแต่ถ้า ของผมแตกเอาจริงๆนะถ้าล้อมันจะแตกหรือมันจะอะไรเนี่ยมันก็นิดนึงมันก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าไม่แตก พี่อ๋องบอกว่าอะไรนะกล้า
ผมจะระเบิดทิ้งเลย
จะระเบิดรถเลยเหรอ
ใช่โอ้ผมเชื่อได้เนี่ยไม่เหลือไม่รอด
โอ้โหใจเกินร้อย <laughs> เดี๋ยวต้องลองชมกัน
แม็กสภาพแบบนี้นะแบบนี้นะ
ก้านเล็กๆแบบเนี้ยนะ
ดูนี่นะ การเล็กๆโอ้โหเนี่ยเบาๆ เหมือนมันไม่หนา มันจะเหลืออะไรล่ะ
ลองดู ลองดูลองดูแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะ
เอา เรารับคำท้ากัน
รับคำท้านะแต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราล้อเราเนี่ยมีการชำรุดหรือแตกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มาตรฐานนะอันนี้ออกตัวไว้เหมือนกันนะเพราะเราก็ทำมาหมดแล้วแต่ว่าเรื่องระเบิดเนี่ยมันก็แรงจริงๆนะครับล้อของเราเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้วแต่ลองดูครับแต่ผมก็มั่นใจว่า เอานะลองดู นะแต่ถ้าล้อเราไม่แตกเดี๋ยวเราจะเห็นรถแตก <laughs>
จัดไปจัดไป
เดี๋ยวเราไปช่วยกัน
เอ้ามาช่วยกันเลยอย่างนั้นนะมา
ไป ไป
แหม มันจะไม่ระเบิดได้ยังไง กระจายทั้งแม็กทั้งยาง
ลองดู
อะ ลองดู
ลองดูโอ้โหนี่
ไม่เหลือ ให้เฮียกดระเบิดเอง เนาะ วันนี้
อะไรนะ
เดี๋ยวให้เฮียมาเดี๋ยวให้เฮียกดระเบิดเองเพราะว่าล้อของแกเราต้องให้แกเป็นคนกดถูกไหมครับนะเฮียมานี่เลยมานี่เลยครับผมมานี่เลย
พี่อ๋องผมต้องทำอะไรอีก ว่า
เพราะว่าล้อเนี่ยมันเป็นของเฮียแต่ผมมั่นใจว่ามันแตกแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮียเป็นคนกดระเบิด
ก็ต้องลองดู เอาอย่างนั้นเลยเหรออยู่ไหน
เอาจัดไปมา
อ่ะมาไป
ตามผมมา
แต่หิวจะหมอบๆเลยแหละ หิวต้องหมอบๆเลยแต่อยู่ไกลไม่ต้องห่วง
พร้อมยัง
พร้อมยังครับ
ทุกคนต้องพร้อมยังครับ
มาเดี๋ยวชมกันโอ้โหตื่นเต้นหิวตื่นเต้นมาก
พร้อมยกมือพร้อมยกมือ
ตื่นเต้นมากปกติเอาปืนยิงก็สุดนะ
เอานะ เอานะ
เอาปืนยิงก็สุดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ไม่ต้องกลัวครับเราอยู่ไกลแล้วมันเป็นเนิน
5 4 3เอาจิ้มใส่เลยนะเดี๋ยว
อ่ะ จิ้มเลยนะอ่ะยังนะจิ้มเลยนะอ่ะยังนะ
5 4 3 2
สอง โอ้โห
5 4 3 2
สอง โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เย้ ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้
โอ้โห
ล้อดูล้อดู
โอ้โห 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 โอ้โห
นู่นแม็กอยู่นู่น
ไอ้ยา
แม็กไม่น่า
ล้อไปทาง
แม็กไม่แตกนี่หว่าเฮียเราก็กุ้มใจดิ
ล้อไปทางโอ้โห นี่ขนาด
เราก็กุ้มใจดิ
นี่ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะนี่โอ้โห
เนี่ยครับ
นี่ขนาดไกลมากนี่กระจายก็อย่างที่ผมบอกไง
เฮียครับ รถผมอะ ผมขนลุกเลยเนี่ยรถผมอะ
อะ ก็เดี๋ยวต้องดู
ต้องยอมรับอะเฮียแม็กไม่แตกว่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกัน
พี่ดูหน้าผมดิ
เฮ้ยแต่ผมว่า
แม็กไม่แตกอะดูหน้าผมดิ
อย่างนี้ผมว่าอาจจะมีแตกรถเราอาจจะไม่ต้องเพราะว่าล้อกับยางนี่กระจายเลยนี่ไปดูยางไปดูกัน
โอเคยางไม่ต้องไปดูเฮีย
โอ้ แต่จะบอ
ประสิทธิภาพอยู่ที่แม็ก
กว่า โอ้แรงมากอะ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ขนาดเราอยู่ไกลมากนะไกลมาก ไปดูกันครับ
ไปดูดิจะแตกแล้ววะ
กระจาย ต้องบอกว่าล้อไปทางยางไปทางอย่างที่อู๊ดบอกยังไงเนี่ย แรงระเบิดมันมหาศาลทุกคนเห็นแล้วสูงพี่อ๋องสูงประมาณกี่เมตร
โอ้โหมัน
ล้ออยู่ไหนครับล้ออยู่ไหน
ไหน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหยิบมาดูหน่อยหยิบมาเลย
ไปเข้าไปดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูสภาพล้อเดี๋ยวไปดูสภาพล้อกับสภาพยางพร้อมๆกัน โอ้ยสนุกครับสนุกตื่นเต้นมากอ่ะ โอ้ยแต่จะบอกว่าแรงมากๆ
นี่ครับแม็กครับนี่ครับ
โอ้โหแต่
แสดงว่าก้านดีเลยครับ
แตก
แต่ก้านไม่หัก
อย่างที่ผมบอกไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทุกคนดูครับป่ะ
ก้านไม่หัก
เดี๋ยวเราไปดูกับยางด้วยดูที่ว่ายางมันเป็นยังไง คือต้องบอกว่าแรงระเบิดเนี่ยมันมหาศาลนะครับ มันเกินกว่าอย่างที่อุ๊ดบอกอันนี้เราสนุกวาไรตี้พี่อ๋องดีใจด้วยที่รถไม่พังนะครับ <laughs> อย่างน้อยล้อเราแตกแต่ นี่ครับการใช้งานจริง ทุกคนจะเห็นอยู่แล้ว คิดดูแรงไม่แรง
อ่า
ยางกระจายยาง นะครับ ดูสภาพของจริงครับ ของจริงครับ นี่ เราทดสอบกันจริงๆนี่ cosmis แน่นอน แน่นอนโลโก้นี้อะ
อ่า
มาดูเรื่องล้อ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยกับยางนี่
วางเลย เนี่ย
ล้อและยาง cosmis ฮิวได้ดูนะครับ ก้านลงก้านล้อทุกอย่าง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมสวยหมดแต่โอเค
อ่า
ท้องล้อตรงนี้ นะครับมันต้องเกิดต้องบอกว่าเราใส่แม็ก เราเอาแม็กใส่ยางมีกำลังอัดในตัวมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
สูงใช่ฮะ
ตรงนี้มันจะแตกเป็นเรื่องปกติแต่ความแข็งแรงคือ ดูครับ เบ้ากลางตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเรียบ
ปกติ
สวยปกติ นะครับแล้วก็ก้านล้อเนี่ย หิวให้ดูก้านล้อไม่มีร้าวแม้แต่นิดเดียวไม่มีรอยเลยเลย นะครับสีอย่างที่อุ๊ดบอก
โอ้โหแทบไม่ถลอกเลยนะ
แข็งแรง
ใช่สีทนทาน
อ่ะโอเคนะครับ นี่เลย การภารกิจวันนี้ฮิวถือว่าผ่านเพราะว่าล้อแม็กของเราไม่มีรอยแคก รอยแตกจากก้านล้อนะครับซึ่งเป็นส่วนที่รับน้ำหนักนะครับส่วนท้องล้อตรงนั้น ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มัน ยังไงอะไรก็ทนไม่ได้อย่างที่อุ๊ดบอกเพราะฉะนั้นดีใจพี่อ๋องด้วยไม่ต้องระเบิดรถโอเคคนละครึ่งทางแต่ว่าภารกิจนี้ผมถือว่า ผ่า
ผ่านไหม
นล้อผมผ่านดีใจกับพี่อ๋องด้วยละกันแต่ก็ต้องบอกว่าล้อแม็กของ cosmis เนี่ยอยู่ในสภาพนี้ฮิวบอกเลยว่าคุณมั่นใจได้แต่ผม ไม่จบแค่นั้นพี่อ๋อง อีก2 เดือน ผมจะมารับคำท้าพี่อ๋องใหม่
ได้เลย
ผมจะมีโมเดลใหม่ล่าสุดเราจะเปิดตัวเดือนธันวา เพราะฉะนั้นล้อเราน่าจะเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกาผมจะเอาล้อโมเดลใหม่ของผมมาทดสอบแบบนี้อีกนะครับ มาทดสอบแบบนี้อีกแล้วมาดูว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของยูอูดต้องบอกว่าโมเดลนี้ XT ตัวนี้เป็นโมเดลโมแรกนะครับเป็นสเปค18 กว้าง 11 นิ้ว ออฟเซ็ตบวก 8 สเปคเนี้ยเราผลิตออกมาจำหน่ายตั้งแต่ปี 2555 นะครับถ้าจำไม่ผิด 55 เพราะนั้น 10 กว่าปีแล้วแต่เราจะเห็นว่าอย่างที่บอกแข็งแรงแต่แน่นอนครับเราจะไม่จบแค่นี้อีก2
ครับ
เดือนเจอกันพี่อ๋องกล้ารับคำท้านะ
กล้าครับผม
กล้านะ
กล้าแล้วผมจะรอเฮีย
นี่เพื่อที่จะเบิดรถคันนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะ ต้องฝากทุกท่าน
อ่า
ติดตามนะครับอีก2 เดือนเท่านั้น
โอเคอีก2 เดือน
โมเดลใหม่เราก็จะออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
โอเคอีก2เดือนเจอกัน
วันนี้ ขอบคุณพี่อ๋องมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดมันมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ